สามสาวจากทีมชาติไทย เตย บีม โมเม ได้รับเลือกเป็นผู้เล่นโดดเด่นจาก V-League ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเวลานี้ทัพลูกยางสาวไทยได้แยกย้ายกันไปเล่นลีกอาชีพที่ต่างประเทศกันเป็นจำนวนมาก และอย่างที่ทราบกันว่ามีสี่ผู้เล่นจากทีมชาติไทยที่กำลังไปเล่นลีกอาชีพให้กับสี่สโมสรที่ประเทศญี่ปุ่น ได้แก่แนนทัดดาวนึกแจ้ง เจทีมาเวลัส เตยหัตถยากับโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี บีมพิมพิชยา กับทีมคุโรเบะอควาเฟริส และโมเมธนัชชา กับทีมโอกายาม่าซีกัน โดยขณะนี้ทั้งสี่สาวก็ได้ลงสนามสู้ศึกวอลเลย์บอล V-League ดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลีกในประเทศญี่ปุ่น โดยตลอดระยะเวลาการแข่งขัน Instagram ของ V-League underscore โอ อาร์ underscore เจ พี ที่อยู่ภายใต้การดูแลของวอลเลย์บอล V-League ดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ก็ได้มีการเลือก Weekly Pick Up ในทุกๆสัปดาห์ สำหรับ Weekly Pick Up คือผู้เล่นประจำสัปดาห์ที่ทำผลงานโดดเด่นนั่นเอง โดยสาวๆจากทัพลูกยางสาวไทยได้รับเลือกเป็น Weekly Pick Up แล้วถึง สาม คนเลยทีเดียว โดยสัปดาห์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวบีม พิมพิชยาคงรำจากคุโรเบะอควาเฟริสได้ถูกรับเลือกให้เป็น Weekly Pick Up บีม พิมพิชยาก๊กรัม เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งตัวตบตรงข้ามหัวเสา ให้แก่สโมสรคุโรเบะ อควาเฟรี่ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัม กระโดดตบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิ้ว บล็อก หนึ่งร้อยสิบเก้า นิ้วสัปดาห์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวเตย หัตถยา จากโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี ได้ถูกรับเลือกให้เป็น Weekly Pick Up สำหรับเตย หัตถยาบำรุงสุข เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว และในปัจจุบันเล่นลีกอาชีพในประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หรือ ห้าฟุต สิบเอ็ด นิ้ว น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม กระโดดตบ สามร้อย เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบแปด นิ้ว บล็อก สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบหก นิ้ว การศึกษา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวโมเมธนัชชา จากโอกายาม่าสีกันได้ถูกรับเลือกให้เป็น Weekly Pick Up และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ